หาชนหลวงตามหาช
ช่วยด้วย
น
หุบปาก
อ้อ
แกจะบอกความจริงได้ยังฮะ ว่าเด็กสามคนนั้นหายไปไหนฮะ
อ้อ ผมไม่รู้
ปากแข็งอย่างนั้นนะ
เจ๋ง บอกไปเถอะ ไอ้ยอดในเวลาโมโหไม่เหมือนใครนะขนาดข้ายังห้ามไม่ได้อะ
แกคนนี้ไปอะผมขับจักรยานมารับเขามาปั๊บก็ไม่มีใครเลยครับ
ปากแข็งนี่หว่า ดี ถ้าพูดดีๆไม่บอก มันก็ต้องทดสอบความทรมานกันนิดนึงเว้ย แนน ขอเครื่องทรมานหน่อยสิ
เบาๆนะมันยังเด็กอยู่
เฮ้ย ไอ้ยอดจะดีแล้วมันยังเด็กอยู่นะเนี่ย
ก็มันยังปากแข็งเนี่ย จะบอกหรือไม่บอกปากแข็งมากใช่ไหมฮะ
ต่อกระมับ
มานี่เลย
โอ้ยโอ้ยไอ้ยอดโอ้ยโอ้ยไอ้ยอดโอ้ย เห็นไหมขนาดข้ามันยังต่อกระมับแล้วโอ้ย
นั่นเอาตะเกียบไปแทงหัวทำไมอ่ะ
ตะปู
เลือดเต็มเลยเนี่ย
เอ็งทำข้าทำไมเนี่ย
จะบอกได้หรือยังฮะ จะบอกได้หรือยัง
เห็นไหมบอกเขาไปบอกเขาไป
ไม่บอกใช่ไหม
ผมไม่รู้
ไม่รู้เหรอฮะปากแข็งได้ปากแข็งไป เนน
อืม
ขอเครื่องทรมานชั้นสองหน่อยดิ
โอ้โห
เราจะเป็นข่าวในด้านหนังสือพิมพ์นะ
เออ
ก็มันอยากปากแข็งนี่
กลัว
เอาน่ากลัวเองก็บอกเขาไปสิ
ผมไม่รู้จริง
วายมะแนว โอ้เข็ดฟันเข็ดฟัน ไอ้ยอด เออ อืม
จะบอกไหม
อืม
ถ้าไม่บอกกูจะกินหมดจานเนี่ย
เอ้ย ยอด ไม่ได้ทรมานมันแล้วทรมานฉันแล้วเนี่ย
ไม่บอกเหรอฮะ
เอาเฉียวเอาเฉียวเฉียวปากมาหน่อยเฉียวเฉียวปากดังอย่าง
อืม ดี ปากแข็งได้ปากแข็งไป เน้น
อืม
ขอขั้นสุดยอดเลย
ยอด เดี๋ยวเด็กมันจะรับไม่ได้นะ
มันอยากปากแข็ง
บอกเขาไปสิไอ้เจ๋ง
ฮะ เอามา
ไม่งั้นเองจะโดนทรมานมากกว่านี้ โอ้โห มาเขียกปาม
มะขามเปียก
มะขาม
เออ
น่าจะแทงทะลุหัว
ว้าย
หมายจิตใจ
อุ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้แม่เจ้า โอ้ โอ้ยไม่โดนฟันเลย
ฝากไป ข้าไปก่อน ข้าไป จานโป่งฝากทรมานมันแป๊บหนึ่งฮะ
โอ้ทรมานให้ข้าอีกโอ้โห
บอกเข้าไป
ฮัลโหลครับ อุ้ยจริงเหรอ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับครับ จานโป่ง
อะไร
ปล่อยเจ็กไว้
ปล่อยทำไม
บอกแล้วผมไม่
มันจะบอกแล้ว
ไม่ต้องบอกหรอกผมรู้แล้วเด็กสามคนอยู่กับหลวงตา
ก็บอกแล้วผมไม่ได้เอาไป
ไอ้เจ๋งไม่รู้เรื่องหรอก
เฮ้ยจริงเหรอยอด
โอ้
โถ่เว้ย
มาเร็วเค็มเร็วไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ้าวรอผมด้วยต่อให้ผมหน่อย
ไอ้เจ๋ง เรื่องนี้ขอให้ปิดเป็นความลับรู้กันแค่สี่คน
มา ไปด้วย
อ้าวแล้วฉันจะไปด้วยไหมใคร
ไปด้วย
แม่เกิดเป็นเด็กสร้างจริงๆเลยนะครับสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราวไม่มีวันได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว รู้ไหมทำแบบนี้คนอื่นเขาเป็นห่วงรู้ไหมอย่าหลบหน้าหันมา
อืมอืมถามจริงๆเถอะฮะคิดยังไงอ่ะ เศรษฐีเขาขอไปเลี้ยงทำไมไม่ไป แล้วหนีไปเจอโจรอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
สมน้ำหน้า
อืม เสียโชควัดจริงเลยไหมเนี่ย
ผู้กองเป็นไงบ้าง
พวกมันหนีไปแล้วครับหลวงตา
แก้วขอโทษค่ะ แก้วผิดเองที่พาเพื่อนๆหนีออกไป
อืม นี่เด็กๆทุกคนฟังหลวงตานะ กว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะต้องเจอปัญหาอีกมากมาย ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการหนีปัญหามันเป็นการแก้ที่ไม่ถูกทางทางที่ดีเราต้องพูดคุยกันเพื่อหาทางออกปรึกษาผู้ใหญ่ หลวงตาก็อยู่ทั้งคนทำไมไม่ปรึกษาล่ะหึ
ตาครับ พวกเราขอโทษครับ ต่อไปเนี้ย พวกเราจะไม่หนีหลวงตาอีกแล้วครับ
อืม ดีแล้วลูกดีแล้วลูกถ้าอย่างนั้นก็ขอโทษพี่ๆเขาที่ทำให้เขาเป็นห่วง
ขอโทษครับ
พี่วอน ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นี่สำหรับแก้วนะ ยังมีอีกสองคนที่เขารักแก้ว และเป็นห่วงแก้วหวังดีกับแก้วไปขอโทษเขาซะ
ปวด มากเลยอ่ะไม่รู้หักหรือเปล่า เจ็บไหมว่าเจ็บอ่ะ
แก้ว
คุณน้าเป็นอะไรมากไหมคะ
โถลูกยังเป็นห่วงน้าอีก หนูละจ๊ะเป็นอะไรไหม
แก้วไม่เป็นอะไรค่ะแก้วขอโทษคุณน้านะคะที่ทำให้คุณน้าเดือดร้อนเพราะความโง่ของแก้วเอง แก้วคิดว่าคุณน้าจะเป็นเหมือนคนอื่นๆที่เคยรับแก้วไปเป็นลูก
หนูแก้วจ๊ะ น้าผิดเองที่รีบร้อนจะรับหนู แต่ตอนเนี้ยน้าเข้าใจแล้วนะจ๊ะว่าน้าเนี่ยไม่ควรรีบร้อน การที่จะเป็นพ่อคนหรือแม่คนน่ะ มันไม่ใช่การซื้อหรือขายของ หนูแก้วจ๊ะ น้าขอกอดหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
คุณน้าเป็นคนดีหลวงตาสอนหนูว่าคนทำดีต้องได้ดีหนูคิดว่าสักวันคุณน้าจะเป็นลูกของเต็งจริงๆนะคะ
<laughs> หนูก็เป็นเด็กที่โชคดีมากเลยรู้ไหมจ๊ะที่มีหลวงตาเนี่ยคอยดูแลแล้วก็สั่งสอน ถ้าน้าเอาหนูไปเลี้ยงเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถที่จะดูแลหนูได้ดีเท่ากับหลวงตาหรือเปล่า
คุณน้าหมายความว่า
จ้ะ หนูอยู่กับเพื่อนๆที่นี่ต่อไปเถอะนะจ๊ะ
ชัยโย ชัยโย แกไม่ต้องไปแล้ว เย้ไม่ต้องไปแล้ว เฮ้ย โอป้าโอป้า เออคุณน้าไม่สนใจเด็กอ้วนๆน่ารักน่ารักไปเลี้ยงบ้างเหรอครับ
ไอ้นี่เข้าใจพูดไว้เฮ้ยไอ้บอลนี่มันพูดเพราะเพราะกินครับคุณพ่อคุณแม่ครับสวัสดีครับ
เออ แต่ว่า อยากอยู่ไปอยู่จริงๆเหรอ
โอ้ไปแน่นอนครับโอ้โหมีทองเยอะซื้อขนมให้ผมนะ
ดีเลยดีเลยไป
ไม่อยู่ดีกว่าครับอยู่กับเพื่อนฮะ
นึกว่าอยากจะไปอยู่ นั้นเดี๋ยวพวกน้าจะมาเยี่ยมหนูกันนะคะ
นะ
เดี๋ยวมาเนี่ยจะซื้อขนมให้เยอะๆเลย
น่าจะไม่เยี่ยมบ่อยๆนะ
เอาไหม
ครับฮะ
นะคะ
นายไปไหนมา
ผมก็ไปช่วยอาจารย์โป่งขายของมานะครับ
ซ่อนอะไรไว้อะ ถามว่าซ่อนอะไรไว้
ผู้กองครับ ทำไมผู้กองเนี่ยชอบจับผิดผมจังเลยครับ
เนี่ยนะข้าเจ๋งอยู่นะแก้วมันไม่โดนจับไปหรอก เจ๋งอาจจะดูแลเอง เฮ้ยจอนจอนจอน แค่นี้ก็โดนหลอกแล้ว ไอ้นี่จอนอีกแล้วตัวนึงเนี่ย ตัวเลยเหรอ อุ้ยรถคุณน้า อุ้ยคุณน้าคุณน้าครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณน้ามาแต่เช้าเลยนะคะ
เราไปหาหมอกันมานะลูก
คุณน้าไปหาหมอเหรอครับเอ้ยเรื่องขาเป็นไงบ้างครับ
ขาน่าหายดีแล้วละจ้ะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยน้าหน้ามืดนิดหน่อยอะจ้ะ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคะ
คุณหมอบอกว่าน้าน่ะกำลังจะมีน้องจ้ะ
พวกเราก็เลยฉลองด้วยการซื้อขนมมาเลี้ยงเด็กๆเต็มรถเลยลูก
คุณน้าใจดีจังครับ เออถ้าเกิดมีลูกสาวนะครับ ผมจองเลยนะครับโอเคครับ
ได้เลย ร้ายจริงใช่ร้ายจริงๆเลยเป็นไงคะ
นมัสการครับหลวงตา
ขอแสดงความยินดีด้วย
หลวงตาคะถ้าลูกของดิฉันโตขึ้นเนี่ยดิฉันต้องรบกวนให้หลวงตาเนี่ยช่วยอบรมสั่งสอนด้วยนะคะ เพราะว่าดิฉันเชื่อนะคะว่าหลวงตาเนี่ยจะต้องอบรมสั่งสอนลูกดิฉันเนี่ยได้ดีแน่นอนค่ะ
ได้สิโยม <laughs> แต่ว่าโยมนี่ก็แปลกนะโรงเรียนดีๆเยอะทำไมไม่ให้ลูกไปอยู่ทำไมจะให้มาอยู่โรงเรียนวัดแบบนี้ล่ะ
<laughs> ก็เพราะว่าหลวงตาเนี่ยอบรมสั่งสอนเด็กๆได้ดีทุกคนเลยนะคะ ก็เลยอยากให้ลูกเนี่ยได้มาเป็นเด็กดีแบบนี้ค่ะ
ตาเลี้ยงซะอ้วน
ใช่ไหมคะเนี่ยเป็นเด็กน่ารักด้วยนะเห็นไหมคะช่วยเหลือได้ทุกคนเลยใช่ไหม
วิกฤตมีเพื่อพิสูจน์ปัญญา ปัญหามีเพื่อพิสูจน์ความสามารถ
หลวงตาจะให้ตุ๊กตานี้เป็นรางวัลกับทุกคนที่ขยันและช่วยเหลือผู้อื่นมากที่สุดในสัปดาห์นี้
ครูปัดขาเชิญในแก้วด้วยค่ะ
อะไรกันเนี่ยเอะอะโวยวายอยู่ได้ ทำไมไม่ตั้งใจเรียนกัน ครูครับช่วยเซ็นให้หน่อย